สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ Travis Alexander อายุ 29 ปี อาศัยอยู่ที่เมืองริเวอร์ไซด์ในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ทราวิสเขาเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นัก ไม่ใช่แค่ฐานะทางครอบครัว แต่รวมถึงความเป็นอยู่ของพวกเขาด้วยครับ มีบางครั้งที่อาหารบางอย่างหมดอายุ พวกเขายังต้องกินเพื่อประทังชีวิตไปก่อน พ่อและแม่ของเขาติดสารเสพติดแบบขาดไม่ได้เลย พวกเขาจึงไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่ตัวทราวิสเท่าที่ควร จนเขาอายุได้ 11 ปี พ่อของเขาได้มาเสียชีวิตไปในปี 1997 ทำให้แม่ของเขารู้สึกเหมือนว่าโลกใบนี้ไม่มีใครอีกแล้ว แม่ของเขาจึงได้เดินทางไปที่ไหนสักแห่ง โดยไม่ได้พาทราวิสไปด้วย แต่ไม่ใช่เพราะเธอไม่รักลูกนะครับ แต่เพียงเธอคนเดียวลำพังคงไม่สามารถดูแลทราวิสได้แน่ เธอจึงได้ติดต่อหาแม่ของเธอ ให้ช่วยมารับทราวิสไปเลี้ยงดู ในเวลาต่อมาทราวิสได้ย้ายไปอยู่กับคุณยาย ชีวิตของเขาตอนนั้นเหมือนกับคนละคน มีอาหารให้กินอย่างอิ่มท้องทุกมื้อ และแต่ละอย่างไม่ซ้ำกันเลย คุณยายเลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดี และได้ส่งเขาไปเรียนต่อให้จบ ตั้งแต่เด็กจนโต คุณยายชอบปลูกฝังเขาในเรื่องของศาสนาคริสต์มาโดยตลอด มักจะให้ทราวิสอ่านคัมภีร์ต่างๆที่เกี่ยวกับพระเยซู เพื่อให้เขาซึมซับความเป็นคริสต์ให้ได้มากที่สุด ทุกๆวันอาทิตย์ทราวิสเองก็จะไปโบสถ์อยู่เป็นประจำ เพื่อแสดงความรักต่อพระเจ้า การไปโบสถ์ถือเป็นการแสดงความรักและนมัสการพระเจ้าของคนชาวคริสต์เลยครับ สิ่งเหล่านี้มันช่วยขัดเกลาความคิดของเขา และคำชี้แนะของคุณยายนั้นทำให้ชีวิตของเขามันดีขึ้นมาเรื่อยๆ พอเขาเริ่มโตเป็นวัยรุ่น เขาเห็นแล้วว่าสำหรับคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ มันทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันมันค่อนข้างยากมากๆ ซึ่งเขาเองเคยผ่านประสบการณ์นี้มาก่อน และอยากช่วยให้ทุกคนที่เจอกับปัญหาในชีวิต ให้เข้ามาสงบจิตสงบใจในโบสถ์และเรื่องราวต่างๆมันจะดีขึ้นเอง นี่คือความคิดของเขาที่อยากจะช่วยคนให้ได้มากที่สุด ทราวิสเป็นคนที่ขยัน ชอบทำกิจกรรมหลายๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ชอบเลยก็คือ การศึกษา ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เก่งและฉลาด แต่ด้วยความคิดของเขา เขาอยากจะหาเงินให้ได้เยอะๆ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนหนังสือ เขาอยากทำให้ทุกคนเห็นในความสามารถของเขา ว่าเขาสามารถมีเงินได้โดยที่ไม่ต้องไปเรียน ทัศนคติของทราวิสคือไม่อยากไปทำงาน 9 โมงเช้าแล้ว 5 โมงเย็นกลับบ้าน ช่วงเวลานี้มันสามารถทำอย่างอื่นได้มากกว่านั้น และสามารถหาเงินได้เยอะกว่าอีกด้วย เขาเชื่อเสมอว่ายังไงมันก็ต้องมีทางที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ และความเชื่อนั้นมันเริ่มเห็นชัดมากขึ้น เมื่อเขาได้บังเอิญเจอกับคริส ฮิวจ์ คริสเป็นคนที่ร่ำรวย ทำงานในตำแหน่งที่สูงให้กับบริษัทที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง เขามีภรรยาที่สวยและลูกอีก3คน คริสตอนนี้ได้ใช้ชีวิตเหมือนแบบที่ทราวิสต้องการเลยครับ ไม่จำเป็นที่ต้องทำงานเช้ากับเย็น อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างย่อมมีจุดเริ่มต้น คริสเห็นแล้วว่าเด็กคนนี้มีความสามารถในการพูด และเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะทำงาน เขาจึงได้แนะนำทราวิสให้รู้จักกับคนคนหนึ่ง ต่อมาทราวิสได้เริ่มต้นทำงาน คล้ายกับเป็นตัวแทนฝ่ายขายให้กับบริษัทแห่งหนึ่งในปี 2005 ซึ่งยอดโบนัสที่เขาจะได้จากการขายนั้น มันน่าดึงดูดมากๆครับ พอทราวิสเริ่มงานได้ไม่ถึงปี ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ในระยะเวลาเพียงสั้นๆ เขาสามารถซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้ ซื้อรถยนต์ BMW แบบใหม่แกะกล่องมาจอดไว้ที่บ้านของเขาได้ ถ้าถามว่าเงินที่เขาได้มันมากแค่ไหน บอกได้เลยว่าขนาดคนทำงานเป็นหมอบางคนยังได้น้อยกว่าเลยครับ สิ่งเหล่านี้เองทำให้เขาเริ่มหันมาเป็นนักพูด ในเชิงให้แรงบันดาลใจกับผู้คน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เรียนจบแบบสูงๆ แต่ถ้ามีความฝันทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ งานนักพูดนี้เป็นเพียงแค่งานพาร์ทไทม์เท่านั้น แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ เขาสามารถทำให้คนนั่งฟังในสิ่งที่เขาพูดจนจบ และสามารถสร้างรายได้จากตรงนี้เพิ่มไปอีก ตอนนี้หลายๆ คนในพื้นที่ต่างเริ่มรู้จักทราวิสมากขึ้นด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีศิลปะในการพูด เขามักจะสอดแทรกเรื่องตลกเข้ามา เพื่อให้คนดูผ่อนคลาย และหลายๆ คนก็ชอบในวิธีการพูดของเขาอีกด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินเยอะตั้งแต่ในวัย 20 ปลายๆ มันก็มักจะมีสาวๆ มาจีบ มาพูดคุยอยากสานสัมพันธ์ต่อ แต่เนื่องจากที่เขานับถือศาสนาคริสต์ เขาจึงไม่อยากคบหากับใครตอนนี้ และไม่อยากทำผิดให้พระเจ้าผิดหวัง เมื่อพูดถึงเรื่องผิดศีลธรรมทางเพศ ในคัมภีร์ไบเบิลไม่เพียงกล่าวถึงการผิดประเวณีเท่านั้น แต่ยังกล่าวถึงการประพฤติที่ไม่สะอาด และการประพฤติที่ไร้ยางอายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหน พระเจ้าก็ไม่พอใจแน่ๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นร่วมรักกันก็ตาม ต่อมาชีวิตของทราวิสมันได้เริ่มเป็นเหมือนกับที่เขาได้ฝันไว้ เขาไม่จำเป็นต้องเริ่มงานเช้าแล้วรอเวลากลับบ้าน แต่ระหว่างวันเขาสามารถทำอะไรก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขามักจะไปเข้า fitness center เพื่อออกกำลังกาย เขาอยากทำให้รูปลักษณ์ภายนอกของเขาดูดีอยู่เสมอ ตั้งแต่ต้นปี 2006 จนถึงเดือนกันยายน มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตของเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ มันจะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล สิ่งที่ผมหมายถึงนี้ก็คือ เขาได้พบกับหญิงสาวที่มีชื่อว่าโจดี้ อาเรียส อายุ 26 ปี เธออาศัยอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียเหมือนกัน ชีวิตในวัยเด็กของเธอมันค่อนข้างคล้ายๆกับทราวิสเลย นั่นก็คือเธอหยุดเรียน และหันไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบแทน โจดี้ได้หยุดเรียนไปตั้งแต่ช่วงม.ปลาย ความสามารถพิเศษของเธอก็คือ งานศิลปะ การถ่ายรูป เธอชอบถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจ เธออยากโตมาเป็นช่างภาพและอยากเป็นนางแบบอีกด้วย จนท้ายที่สุดพอเธอโตขึ้น เธอได้เดินตามความฝันในการเป็นช่างภาพมืออาชีพ และมีงานเข้ามาให้เธอถ่ายอยู่เรื่อยๆ นิสัยของเธอก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจสูง มีความเป็นครีเอทีฟ ดูฉลาด เธอมักจะใช้เวลาว่างของเธอไปกับการวาดรูป และถ่ายรูป งานที่เธอถูกจ้างให้ทำส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นงานแต่งงาน พิธีบัพติศมาหรือศีลล้างบาป และงานเลี้ยงต่างๆ นอกจากนี้เธอยังทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟให้กับร้านอาหารแห่งหนึ่งอีกด้วย เธอใช้ชีวิตในช่วงวัยรุ่นจนโตด้วยตัวของเธอเอง เธอไม่เคยพึ่งเงินพ่อหรือแม่เลย เธอเป็นคนที่ขยันทำมาหากินเป็นอย่างมาก เธอมีน้องสาวคนหนึ่ง แต่มันก็จะเป็นเธอเองซะมากกว่าที่คอยส่งเงินให้น้องใช้บ้าง ทุกๆ คนในที่ทำงานหรือคนที่เคยร่วมงานกับเธอ ต่างบอกว่าเธอเป็นคนที่บริการลูกค้าได้เก่ง และไม่เคยบกพร่องในหน้าที่เลย ทุกๆ อย่างมันต้องเป๊ะตลอด สิ่งที่โจดี้แตกต่างจากทราวิสก็คือการใช้ชีวิตครับ คือโจดี้เคยมีแฟนมาแล้วหลายต่อหลายคน แต่สำหรับทราวิสเอง เขายังไม่เคยมีใครเข้ามาในชีวิตเลย และโจดี้ส่วนมากคนที่เธอคบมักจะมีอายุที่มากกว่าเธอตลอด เธอชอบผู้ชายที่มีอายุมากกว่า สามารถดูแลเอาใจใส่เธอได้ เธอไม่เคยขออะไรไปมากกว่านี้เลย แต่สุดท้ายคนเหล่านั้นก็ไม่เคยทำให้เธอสมหวังเลยสักคน และนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เธอยังไม่ลงเอยกับใครเลย เธอได้พยายามหาผู้ชายที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเธอไปตลอดชีวิต จนเธอได้มาเจอกับชายคนหนึ่ง ซึ่งช่วงเวลาการคบหาเป็นแฟนกันมันค่อนข้างยาวนาน แถมพวกเขายังซื้อบ้านอยู่ด้วยกันอีกด้วย แต่จู่ๆชายคนนั้นกลับบอกเธอว่า เขามีครอบครัวและมีลูกแล้ว จึงอยากขอจบความสัมพันธ์นี้ลง ส่วนเรื่องแต่งงานที่เคยสัญญากันไว้ มันคงไม่มีอีกต่อไป ชีวิตของเธอช่วงนั้นมันถือได้ว่าเป็นอะไรที่แย่สุดๆครับ แม้ว่าการงานจะดี แต่ความรักมันไม่สมหวังอย่างที่เธอตั้งใจไว้ เธอเสียใจอยู่สักระยะเลยครับ กว่าจะกลับมาดีขึ้นได้ ต่อมามีเพื่อนของเธอคนหนึ่งได้นำแผ่น DVD ของบริษัทแห่งหนึ่งมาให้กับเธอดู มันเป็นคลิปที่พูดเกี่ยวกับการทำงาน การใช้ชีวิตว่าถ้าทำงานให้กับบริษัทนี้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งนี้ทำให้เธอจุดประกายความหวังในการใช้ชีวิตแบบใหม่อีกครั้ง และเธอเองก็ต้องการที่จะ move on กับชีวิต ใน DVD นี้ยังบอกอีกด้วยว่ามันจะมีงานแสดงสินค้าระหว่างบริษัทที่ทำธุรกิจด้วยกัน และอยากเชิญให้ทุกๆ คนที่อยากมาร่วมงานกับหนึ่งในบริษัทนั้นๆ ให้มาที่งาน และพูดคุยกับตัวแทนบริษัท และแลกเปลี่ยนความคิด และถ้าสนใจก็อาจจะได้ร่วมงานกันก็เป็นได้ ตอนนั้นงานหลักของโจดี้คือเป็นเด็กเสิร์ฟและช่างภาพ แต่เธออยากมีงานที่มั่นคงกว่าเด็กเสิร์ฟ ซึ่งเธอหวังว่าเธออาจจะได้เจอกับงาน หรือบริษัทที่ถูกใจเธอ ต่อมาในต้นเดือนกันยายนปี 2006 เธอได้ไปร่วมงานดังกล่าวครับ จนได้พบกับทราวิสตามลำดับ ทราวิสเองเป็นตัวแทนของบริษัทก็ได้มาร่วมงานนี้ด้วยเช่นกัน ตอนที่เขาเห็นโจดี้ครั้งแรก มันเหมือนกับเป็นรักแรกพบ เขาไม่เคยเห็นใครแล้วรู้สึกแบบนี้มาก่อน หัวใจของเขาพองโตและเต้นแรงทุกครั้งที่นึกถึงเธอ หน้าตาของโจดี้มันทำให้เขาลืมเรื่องทุกอย่าง เพราะเธอเป็นคนที่สวย โดดเด่น และเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคน ในคืนวันเดียวกันทราวิสได้เดินเข้าไปพูดคุยกับเธอ และขอให้เธอไปร่วมดินเนอร์กับทีมงานของเขา แต่ตอนนั้นโจดี้ได้ปฏิเสธไป เนื่องจากเธอไม่ได้สนใจในตัวทราวิส แต่อย่างว่าครับ ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลก เขาตามตื้อเธออยู่เรื่อยๆ จนสุดท้ายเธอยอมไปร่วมดินเนอร์กับเขาครับ โจดี้หลังจากมีปัญหากับแฟนคนก่อน มันทำให้หัวใจของเธอยังอยู่ในช่วงที่ไม่แข็งแรงมากนัก แต่พอได้เจอกับทราวิส เขาได้ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอมีตัวตนขึ้นมาอีกครั้ง เขาทำให้เธอยิ้มได้ พอหลังจากงานจบ พวกเขาได้มีการแลกอีเมลกัน และสานต่อความสัมพันธ์เรื่อยมา พวกเขาเริ่มศึกษาดูใจกันเรื่อยๆ ใน2 เดือนแรกความสัมพันธ์ของพวกเขามันแน่นหนามากๆ แต่ความรักครั้งนี้มันไม่ได้มาง่ายๆ เพราะระยะทางของทั้งสองมันเป็นอุปสรรคอยู่พอสมควร ถึงแม้ว่าจะอยู่ในรัฐเดียวกัน แต่ระยะทางมันค่อนข้างไกลอยู่พอสมควร แต่พวกเขาก็ยังหาเวลาว่างมาเจอกันอยู่เรื่อยๆ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ปลายเดือนพฤศจิกายนปี 2006 โจดี้ได้ตัดสินใจเข้าพิธีบัพติศมาหรือศีลล้างบาปตามทราวิส เธอเป็นคนที่ไม่ได้สนใจในเรื่องศาสนาอยู่แล้วในตอนแรก แต่ด้วยความที่เธออินกับคำพูดที่ทราวิสพูดให้เธอฟังอยู่บ่อยๆ เธอจึงตัดสินใจเลือกเดินในเส้นทางนี้ และภาพที่เห็นก็จะเป็นภาพที่ทราวิสอยู่ข้างๆเธอเพื่อเข้าพิธีกรรมดังกล่าว 5 เดือนผ่านไป พวกเขาทั้งสองคนเริ่มคบหากันอย่างเปิดเผย และตัวโจดี้เองได้ย้ายออกจากบ้านอดีตแฟนของเธอ มาอยู่ที่บ้านตายายแทน เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้กับทราวิสให้มากขึ้น แถมทราวิสเองบอกกับเธอว่าเขาสามารถหางานให้เธอทำได้ และเขาเชื่อว่าถ้าเธอทำในตำแหน่งเดียวกันกับเขา มันจะทำให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเธอเป็นคนที่มีความมั่นใจ และสามารถเป็นอย่างที่เขาเป็นได้ และมันก็เป็นอย่างที่เขาพูดไว้เลยครับ โจดี้ได้ทำงานในตำแหน่งที่คล้ายๆกับเขาในบริษัทเดียวกัน เพียงแต่อยู่คนละสาขาเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ก็คือ ระหว่างที่พวกเขาคบหากันมาเรื่อยๆ ก่อนที่จะเปิดเผยให้คนทั่วไปได้รับรู้ ก็คือพวกเขามีการส่งอีเมลหากันมากถึง 82,000 กว่าอีเมลเลยครับ ซึ่งถือได้ว่าเยอะมากๆ จากที่ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วหลายๆ คนคงไม่แน่ใจว่า ถ้าพวกเขาเลิกกันจริงๆ มันคงเป็นเรื่องที่ยากมากแน่ๆ เพราะดูจากสถานการณ์ต่างๆ มันไม่มีวี่แววอะไรเลยที่ทำให้พวกเขาเลิกกันได้ พวกเขาไม่มีการทะเลาะอะไรกันเลย แถมยังโทรคุยหากันเกือบจะทุกวัน แต่ไม่นานเลยครับในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2007 ทราวิสได้ขอเลิกกับโจดี้ไป เนื่องจากเขารู้สึกผิดที่ฝ่าฝืนกฎของความเป็นคริสต์ นอกเหนือจากนี้เขายังบอกว่าโจดี้เป็นคนที่ขี้หึง โมโหร้าย แถมยังเคยกรีดล้อรถของเขาถึง 3 ครั้งอีกด้วยครับ บวกกับเพื่อนๆที่สนิทของทราวิสได้บอกว่าโจดี้หึงถึงขนาดไปเฝ้าหน้าห้องน้ำเวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือชอบแอบฟังว่าทราวิสคุยกับใครคนอื่นหรือเปล่า มันทำให้เขารู้สึกอึดอัดมากๆ ส่วนแหล่งข่าวอีกที่หนึ่งได้บอกว่าสาเหตุที่พวกเขาเลิกกันก็เพราะว่าโจดี้ทนความรุนแรงของทราวิสไม่ไหว เพราะเขามักจะทำร้ายร่างกายเธออยู่บ่อยครั้ง เห็นเธอมีค่าเพียงแค่ตอนอยากร่วมรักกันเท่านั้น แต่ความเป็นจริงหลังจากนั้นคือ พวกเขามีการติดต่อหากันอยู่เรื่อยๆครับ เหมือนจะตัดกันไม่ขาด แต่ความรู้สึกที่โจดี้มีต่อทราวิสมันยังไม่หมด เธอฝังใจกับรักครั้งนี้มาก เพราะเธอคิดว่าทราวิสจะเป็นคนสุดท้ายที่เธออยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย และเป็นภรรยาที่ดีต่อไป แต่สุดท้ายมันไม่ได้เป็นแบบนั้นพอถึงเดือนธันวาคมปี 2007 ทราวิสได้เริ่มเดทกับผู้หญิงคนใหม่พอโจดี้ทราบข่าวเธอได้เขียนข้อความไปขู่และทำให้ผู้หญิงคนนั้นกลัวไปเลยจนถึงขั้นต้องเลิกกับทราวิสไปครับแต่เหมือนทราวิสจะไม่ค่อยแคร์แฟนใหม่สักเท่าไหร่เพราะเขายังเขียนข้อความคุยเล่นกับโจดี้อยู่เลยพวกเขาได้นัดเจอกันเพื่อมีอะไรกันอยู่เรื่อยๆแถมในช่วงเดือนมีนาคมปี 2008 พวกเขายังไปเที่ยวด้วยกันอยู่หลายๆที่1เดือนผ่านไปทราวิสได้โพสต์ข้อความผ่านบล็อกของตัวเองว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีที่สุดของผมปีนี้เป็นปีที่ทุกๆคนจะถูกบดบังโดยผมผมจะมีรายได้มากขึ้นผมจะได้เรียนรู้มากขึ้นได้เดินทางมากขึ้นได้มีความรักที่ดีขึ้นและมันจะเป็นปีที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมากว่าปีอื่นๆที่มัดรวมกันมาเลยนอกจากนี้พอเขาออกไปดื่มคนเดียวที่ผับแห่งหนึ่งเขาได้เขียนข้อความหาโจดี้ว่าผมยอมรับเลยว่าคุณคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกเท่าที่ผมเคยรู้จักมาและมันจะมีการเขียนข้อความลักษณะแบบนี้และมากกว่านี้หากันอยู่เรื่อยๆครับต่อมาในเดือนพฤษภาคมปี 2008 โจดี้เคยเข้าไปแฮ็กดูข้อมูลส่วนตัวของเขาใน Facebook อีกด้วยเธอเริ่มข้ามเส้นมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้พวกเขาจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเรื่อยมาแต่พวกเขาไม่ได้เป็นอะไรกันเธอไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้ตอนนั้นทราวิสเริ่มทนไม่ไหวและบอกกับโจดี้ว่าหลังจากนี้อย่ามายุ่งกันอีกเลยให้ต่างคนต่างอยู่และในเดือนถัดไปวันที่15ทราวิสจะต้องออกเดินทางไปสัมมนาที่เมืองแคนคูนในเม็กซิโกซึ่งเขาได้ใส่ชื่อของโจดี้ไว้ตอนแรกว่าให้เป็นเพื่อนที่จะไปด้วยแต่หลังจากที่มีปัญหากันเขาได้ขอให้ทีมงานลบชื่อของเธอและใส่ชื่อของสาวอื่นแทนตอนนั้นโจดี้โกรธมากและไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับเธอได้ซึ่งพวกเขาได้มีการเขียนข้อความหากันแบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันมีทั้งการดูถูกเหยียดหยามพูดไม่ดีใส่กันไปมาอยู่ตลอดแต่สุดท้ายเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรครับซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้เลิกติดต่อกันไปจริงๆโจดี้ได้หายไปจากชีวิตทราวิสเป็นเวลา1เดือนเต็มๆและตอนนั้นมันมีปัญหาเกิดขึ้นที่บ้านตายายที่โจดี้อาศัยอยู่ข้าวของถูกขโมยออกไปหลายอย่างแถมหนึ่งในนั้นก็คือปืนสั้นหนึ่งกระบอกตายายของเธอรู้สึกตกใจเพราะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนส่วนตัวเธอเองหลังจากนั้นได้สั่งกล้องวงจรปิดมาติดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกต่อมาวันที่ 4 มิถุนายนปี 2008 ทราวิสมีนัดคุยกับผู้บริหารเกี่ยวกับการที่เขาจะไปเป็นตัวแทนของบริษัทในวันที่ 15 ที่จะถึงนี้แต่เขาไม่ได้มาคุยตามที่นัดกันไว้ซึ่งมันแปลกมากๆทางผู้บริหารเองได้พยายามโทรหาเขาอยู่หลายรอบแต่ไม่ติดตอนนั้นทางผู้บริหารเองไม่ได้เอะใจอะไรเพราะทราวิสเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับงานไม่เคยทำให้ผิดหวังซึ่งพวกเขาก็ได้แต่รอทราวิสติดต่อกลับไปอย่างเดียวพอนานวันเข้าจนถึงวันที่ 9 เพื่อนๆหรือญาติคนอื่นๆที่เขามักจะโทรคุยกันด้วยกลับติดต่อทราวิสไม่ได้เลยซึ่งมันผิดปกติเพื่อนสนิทหลายๆคนของเขาเริ่มสงสัยจึงได้ไปที่บ้านของเขาเพื่อไปดูหน่อยว่าเป็นอะไรติดสาวหรือเปล่าหรือว่าทำอะไรอยู่ทำไมติดต่อไปหลายวันแล้วไม่ได้การตอบรับอะไรเลยพอถึงที่บ้านเพื่อนเรียกก็แล้วเคาะประตูก็แล้วแต่เขากลับเงียบเพื่อนๆต่างเริ่มเป็นกังวลจึงได้หยิบกุญแจฉุกเฉินที่เขาเก็บไว้ ซึ่งมีแต่เพื่อนสนิทเท่านั้นที่รู้ พอเข้าไปในบ้านก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร แต่พอเดินไปเรื่อยๆ ผ่านห้องครัวไปจนถึงห้องน้ำมันมีคราบเลือดเต็มไปหมด ยิ่งพอเดินไปในห้องน้ำพวกเขาได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน ซึ่งทราวิสได้หมดสติเสียชีวิตไปตามลำดับ เพื่อนๆที่เห็นสภาพดังกล่าว ก็ได้รีบโทรแจ้งตำรวจให้มาที่เกิดเหตุทันที ระหว่างที่พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ได้มีการถามว่ามันเป็นการฆาตกรรม หรือการฆ่าตัวตายกันแน่ ซึ่งเพื่อนที่โทรไปแจ้งได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า พวกเขาไม่คิดว่ามันเป็นการฆ่าตัวตายนะ ดูจากสภาพน่าจะเป็นการฆาตกรรมมากกว่า และคนที่พวกเขาสงสัยก็คือโจดี้นั่นเอง พอตำรวจไปถึงพวกเขาก็ได้นำศพของทราวิสไปชันสูตรต่อไปเพื่อหาเบาะแสที่มาของแผลทั้งหมด จนทำให้รู้ว่าเขาถูกใช้มีดแทงไปหลายแผล บวกกับถูกยิงไปหนึ่งที ทางกองพิสูจน์หลักฐานเองก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจค้นที่บ้านของทราวิสทุกซอก ทุกมุม เพื่อหาเบาะแสของคนก่อเหตุในครั้งนี้ จนไปเจอกับคราบเลือดที่มีรอยฝ่ามือติดอยู่ เจ้าหน้าที่เองจึงได้นำเบาะแสนี้ไปตรวจดูอีกที ต่อมาในเครื่องซักผ้ามันก็จะมีเสื้อผ้าของเขาอยู่ในนั้นด้วย พร้อมกับโทรศัพท์มือถือ นอกจากนี้ตำรวจยังพบกับกล้องดิจิตอลรุ่นใหม่ที่ถูกทุบทิ้ง และยัดเข้าเครื่องซักผ้าเหมือนกัน นั่นหมายความว่าคนร้ายพยายามจะทำความสะอาดทุกอย่าง ให้ดูเหมือนปกติที่สุด แต่คนร้ายไม่ได้ทำความสะอาดในห้องน้ำที่เกิดเหตุเลย หรือแม้กระทั่งเอาหลักฐานอื่นๆไปทิ้ง ปืนสั้นที่ใช้ในที่ก่อเหตุ มันก็ยังอยู่ใกล้ๆซิงค์ล้างมือ ในเวลาต่อมาตำรวจได้กู้ข้อมูลที่ถูกลบจากกล้องตัวนี้มาดู และพบว่าโจดี้มีการถ่ายรูปคู่กับทราวิสในวันที่ 4 มิถุนายน ช่วงบ่ายโมง 40 นาที นอกจากนี้มันจะมีภาพที่ทั้งสองคนถ่ายขณะมีเพศสัมพันธ์กันอยู่ หลังจากนั้นพวกเขาได้มีการถ่ายรูปโพสท่าเซ็กซี่เล่นกันอีกด้วย มันชัดเจนมากๆว่าคนที่ตำรวจเห็นในภาพก็คือโจดี้จริงๆ หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการถ่ายรูปอะไรกันอีก จนกระทั่งในช่วง 5:22 นาที มันเป็นภาพที่เขากับเธอกำลังอาบน้ำด้วยกัน แต่ใครจะไปรู้ครับว่าภาพในตอน 5:29 นาทีจะเป็นภาพสุดท้ายในการมีชีวิตของเขา ต่อมาผลตรวจจากแลบได้ออกมาว่า รอยมือที่พบตรงฝาผนังไม่ใช่ของทราวิสแค่คนเดียว แต่มันมี DNA ของโจดี้อีกด้วยครับ และปืนสั้นที่พบในวันนั้น ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบดูที่มาที่ไปของปืนนี้ว่าเป็นชื่อของใคร และสุดท้ายมันก็ไปตรงกับชื่อของคุณตา ที่โจดี้อาศัยอยู่ที่บ้านด้วยครับ บวกกับลายนิ้วมือต่างๆ มันบ่งบอกว่าเป็นของเธออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นหมายความว่าบ้านที่ถูกปล้นในวันนั้น มันเป็นฝีมือของเธอเอง ทางตำรวจยังพบกับเส้นผมที่ตกอยู่ มันก็เป็นของเธออีกเช่นเดียวกัน โทรศัพท์มือถือที่อยู่ในเครื่องซักผ้า ตำรวจได้กู้ข้อมูลต่างๆ กลับมาด้วยเช่นกันครับ และพบว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุ 2 วัน ทราวิสกับโจดี้ได้โทรหากันในช่วงตีหนึ่ง และวางสายไป แล้วมาคุยกันอีกทีในช่วงตี 3แล้ววางสายไปทราวิสโทรหาโจดี้อีกครั้งหลังจากตี 3และในประวัติมันบอกว่าพวกเขาคุยกันราวๆ18 นาทีแล้วก็วางสายไปอีกตี 4กว่าๆพวกเขายังไม่หลับไม่นอนกันนะครับโจดี้ได้โทรหาเขาอีกครั้งคราวนี้ระยะเวลาในการพูดคุยมันเป็นเพียงแค่48 วินาทีแต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเปิดเผยเรื่องราวที่อยู่ในบทสนทนาได้ว่าคุยอะไรกันบ้างแต่บอกได้แค่ว่าเธอเป็นคนสุดท้ายที่เขาติดต่อหาแน่นอนเพราะหลักฐานจากการโทรออกมันมีแต่เบอร์ของโจดี้เพียงคนเดียวหลักฐานที่มีมันชัดเจนอยู่พอสมควรแต่ทางตำรวจตอนนั้นยังชะลอการออกหมายจับและได้เชิญให้เธอมาสอบปากคำก่อนเพื่อเก็บข้อมูลและทำให้แน่ใจว่าเธอคือฆาตกรจริงๆซึ่งเธอได้เล่าว่าเธอไม่ใช่คนร้ายอย่างแน่นอนในวันที่เกิดเหตุเธอไม่ได้อยู่กับเขาเธออยู่อีกเมืองหนึ่งและเธอไม่ได้เจอกับทราวิสมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วตำรวจได้พยายามเล่นคำถามในเชิงจิตวิทยากับเธอครับซึ่งหลังจากนั้นตำรวจได้ถามไปหลายๆคำถามจนวกกลับมาที่คำถามเดิมและทีนี้เธอเปลี่ยนคำให้การว่ามันมีคนร้าย2คนบุกเข้ามาและได้ทำร้ายเธอจนสลบไปพอเธอฟื้นขึ้นมาเธอเห็นว่าทราวิสเสียชีวิตไปเธอกลัวและตัวสั่นไปหมดเธอจึงไม่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับคนอื่นทราบคำให้การของเธอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆและมันดูมีพิรุธสุดๆเลยครับเธอพูดไม่ตรงกันสักครั้งเดียวต่อมาตำรวจได้เชิญให้คนอื่นๆมาสอบปากคำด้วยเช่นกันโดยเพื่อนสนิทของทราวิสบอกว่าโจดี้เป็นคนที่กัดไม่ปล่อยเธอเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่แต่กับทราวิสเธอไม่อยากเสียเขาไปจนอาจจะทำอะไรแบบนี้ขึ้นก็เป็นได้มันจะมีอยู่บางครั้งที่ทราวิสเคยเล่าให้กับเพื่อนคนนี้ฟังว่าโจดี้เคยขู่ที่จะฆ่าตัวตายถ้าทราวิสทิ้งเธอไปแต่ในวันที่เกิดเหตุทราวิสได้เขียนข้อความหาเพื่อนคนนี้ว่าตอนนี้กำลังอยู่กับโจดี้นะอยู่ดีๆเธอก็มาหาที่บ้านโดยไม่ได้บอกกล่าวอะไรหลังจากนั้นพอเพื่อนสนิทคนนี้ไม่ได้รับการตอบรับอะไรเลยและขาดการติดต่อไปกว่า 4-5 วันทีนี้พวกเขาเริ่มเป็นห่วงจึงได้ไปหาที่บ้านจนโทรแจ้งกับตำรวจตามลำดับต่อมาโจดี้ได้โพสต์ข้อความในบล็อกของเธอว่าขอให้ไปสู่สุคตินะทราวิสรักและจดจำตลอดไปเธอได้โพสต์รูปคู่ของเธอกับทราวิสลงในบล็อกส่วนตัวของเธออีกด้วยสำหรับคนภายนอกเวลาดูเผินๆมันทำให้เธอดูเป็นคนที่น่าสงสารมากๆคนหนึ่งแต่ที่จริงแล้วนั้นเธอร้ายกาจมากๆวันที่ 19 มิถุนายนเธอได้ถูกเจ้าหน้าที่เชิญไปให้ปากคำอีกครั้งและครั้งนี้เธอบอกว่าเธอไม่รู้ไม่เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยและยืนยันว่าเธอไม่ได้เจอกับทราวิสตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วเธอไม่กล้าแม้แต่จะฆ่าแมงมุมเลยเธอจะทำอะไรแบบนั้นกับคนที่เธอเคยรักทำไมมันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เธอพูดวกไปวนมาโดยที่ไม่นึกถึงคำที่เธอเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้เลยเจ้าหน้าที่ได้ปล่อยตัวให้เธอกลับบ้านไปตามปกติเพราะถึงแม้จะมีหลักฐานที่ชัดเจนแต่ทางเจ้าหน้าที่อยากทำเคสนี้ให้สำเร็จ 100% จึงไม่อยากรีบออกหมายจับแต่อย่างใดพอเวลาผ่านไปเธอได้ไปร่วมงานศพของทราวิสด้วยนะครับหลังจากนั้นตำรวจได้สืบหาเบาะแสอื่นๆที่สามารถเชื่อมโยงถึงโจดี้ต่อไป ซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังของ 2008 มันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรมากมายนัก นอกจากที่จะมีสื่อบางสำนักที่ไปขอสัมภาษณ์เธอเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งอย่างที่ทราบกันดี เธอได้แต่บอกว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเธอคือผู้บริสุทธิ์ เธอไม่เคยมีความคิดที่จะทำร้ายเขาเลย เขาเป็นเสมือนเพื่อนของเธอคนหนึ่ง ต่อมามันมีอีกรายการหนึ่งได้ไปสัมภาษณ์เธอเกี่ยวกับกรณีนี้เลยครับ แต่เธอได้เล่าว่าเธออยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย มันมีคนร้ายบุกมา2คน และใส่ชุดสีดำ ซึ่งเธอถูกจี้ที่หัวด้วยปืน ส่วนทราวิสถูกยิงไปก่อน ระหว่างนั้นเธอเห็นคนร้ายอีกคนหนึ่งเผลอ เธอจึงผลักปืนกระเด็นออกไป แล้วรีบหยิบกระเป๋าวิ่งลงบันไดไปให้เร็วที่สุด โดยที่ไม่ได้มองกลับหลังมาเลย เธอบอกว่าเธอไม่กล้าที่จะไปแจ้งตำรวจ เพราะเธอกลัวว่าคนร้าย2คนนี้จะตามมาล้างแค้นเธอ ทุกคนเห็นความแตกต่างในการให้สัมภาษณ์กับสื่อของเธอไหมครับ และกับเจ้าหน้าที่เองมันดูไม่สอดคล้องกันเท่าที่ควร เธอเปลี่ยนเรื่องบ่อยจนทำให้เรื่องราวมันไม่ต่อเนื่อง ต่อมาตำรวจได้ออกหมายจับเธอในปี 2009 ในข้อหาฆาตกรรม และเตรียมตัวขึ้นศาลต่อไป 3 ปีผ่านไปในเดือนธันวาคมปี 2012 มันเป็นวันที่ทุกคนรอคอยในการขึ้นศาลเพื่อทวงความยุติธรรมให้แก่ทราวิส เธอยอมรับสารภาพว่าเธอเป็นคนก่อเหตุทั้งหมดจริง เพราะเธอบอกว่าเธอถูกเขาทำร้ายก่อน และสิ่งที่เธอทำไปเป็นเพียงแค่การป้องกันตัวเท่านั้น นอกจากนี้ทนายฝั่งตรงข้ามได้โชว์เอกสารรอยกรีดตรงฝ่ามือของทราวิส มันแสดงให้เห็นว่าตัวทราวิสเองที่พยายามจะป้องกันตัวเองจากเธอมากกว่า และถ้าเขาต้องการที่จะทำร้ายเธอจริง ด้วยความที่เขาเป็นผู้ชาย และออกกำลังกายอยู่บ่อยๆ ทำไมถึงแพ้แรงผู้หญิงได้ แถมเขายังถูกมีดแทงไปอีกหลายแผล จนสุดท้ายเธอยอมจำนนต่อหลักฐาน โดยเธออ้างว่าช่วงหลังๆที่มีปัญหากัน การใช้ชีวิตของพวกเขามันเริ่มมีการทะเลาะกันที่บ่อยขึ้น ทั้งสองใช้กำลังทำร้ายกันบ้าง ทำลายข้าวของกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเธอเองซะมากกว่าที่เป็นฝ่ายกระทำ เพราะตามหลักฐานที่ทนายฝั่งครอบครัวของทราวิสได้เปิดเผย มันไม่มีหลักฐานที่บ่งบอกถึงว่าเขาเคยลงไม้ลงมืออะไรกับเธอเลย แต่การพิจารณาคดีในครั้งนี้มันยืดเยื้อไปเรื่อยๆ ไม่มีท่าทีว่าจะจบ จนศาลได้นัดให้ทุกคนมาใหม่ในเดือนพฤษภาคมปี 2013 และสุดท้ายทั้งคณะลูกขุนหรือศาลเองได้เห็นพ้องต้องกันว่าโจดี้มีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม และต้องเข้าไปอยู่ในคุกเพื่อชดใช้กรรมตลอดชีวิต ทุกๆคนในศาลวันนั้นอย่างกับมาดูบอลกันเลยครับ มันมีแต่เสียงตะโกนร้องดังไปทั่ว และดีใจที่เธอได้เข้าไปอยู่ในคุกสักที ต่อมาคนในครอบครัวของทราวิสเองได้แต่ยิ้มและยืนกอดกันด้วยความดีใจ ที่ศาลให้ความยุติธรรมแก่ทราวิส และให้เขาไปสู่สุคติจริงๆสักที กรรมจะทำให้คนมาเจอกัน ไม่ว่ากรรมของเราที่มีต่อเขา หรือกรรมของเขาที่มีต่อเรา เพื่อมีชีวิตร่วมกันเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น และวันหนึ่งก็ต้องจากกัน สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ